สวัสดีครับ อยู่ในเรื่องของ ฟังก์ชันกำลังสองนะครับ แต่นี่จะเป็นการหาจุดสูงสุดจุดหรือว่าจุดต่ำสุด แกนสมมาตร แล้วก็ค่าสูงสุดหรือว่าค่าต่ำสุดของฟังก์ชันกำลังสอง นะครับ ที่มีรูปเป็นพาราโบลาเนี่ย ในแต่ละข้อโดยที่ไม่ต้องเขียนกราฟนะครับ โดยแต่ละข้อไม่ต้องเขียนกราฟ เนาะ ซึ่ง รูปของฟังก์ชันกำลังสองนะครับที่ จะใช้ในครั้งนี้ก็คือรูปของฟังก์ชันมาตรฐานนะครับขออนุญาตทบทวนเนาะก็จะเป็นลักษณะของ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k แบบนี้นะครับ จะอยู่ในรูปของฟังก์ชันที่อยู่ในรูปมาตรฐาน เนาะที่อยู่ในรูปมาตรฐานนะครับแบบนี้ นะครับโดยที่เราต้องพิจารณาว่าถ้าค่า a เป็นบวก ถ้าค่า a เป็นบวก แสดงว่าเป็นพาราโบลา หงาย ถ้าค่า a เป็นลบ แสดงว่าเป็นพาราโบลา คว่ำ แบบนี้นะครับ เห็นนะ มาดูตัวอย่างกันเลยครับ ข้อที่1นะครับ ฟังก์ชันที่ให้มาคือ y เท่ากับ2คูณกับ x ลบ3ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็บวก4นะครับ อยากเดิมทีอ้างก่อนเลยครับ อ้างตัวรูปมาตรฐานของฟังก์ชันกำลังสองก่อนเลยก็คือ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย k นะ ทีครับมาดูก่อนมาดูทีละค่า ค่า a คือเท่าไหร่ เวลาดูนักเรียนก็เทียบทีละตัวเลยครับ เทียบทีละตัวเลยเนาะนี่คือค่า a นะครับ ค่า a ค่า a คือเท่าไหร่ ค่า a คืออยู่หน้าวงเล็บคือเท่าไหร่ครับ คือ2ถูกไหมค่า a คือ2นะครับนี่ ค่า a คือ2นะค่า a คือ2เพราะฉะนั้นค่า a เท่ากับ2นะครับซึ่ง2ที่เราได้เนี่ยมันน้อยกว่าหรือมากกว่า0ครับมัน มากกว่า0ถูกไหมมากกว่า0คือมันเป็นบวก ถูกไหมครับมากกว่า0ก็คือมันเป็นบวกเนาะคือมันเป็นบวก หรือมากกว่า0หรือมันเป็นบวกเนี่ยแสดงว่าเป็นพาราโบลาแบบไหนครับคว่ำหรือหงาย เป็นพาราโบลาแบบ หงาย นะครับแบบหงาย แบบหงายมีลักษณะแบบไหนขออนุญาตวาดรูปคร่าวๆไว้แบบหงายเป็นแบบนี้ นะครับแบบหงายเป็นแบบนี้ เนาะเป็นแบบนี้นะครับโอเค ทีนี้มาดูค่า h ค่า h ก็เปรียบเทียบจากสูตรเลยครับเทียบจากสูตรเลยค่า h คือตรงนี้ค่า h คือ3ถูกไหมครับ สูตรเป็นลบเหมือนกันสูตรเป็นลบเหมือนกันค่า h ก็คือ3ค่า h คือ3 ส่วนค่า k ล่ะ ค่า k ดูตัวหลังครับ เป็นบวกถูกไหมบวก โอเค เหมือนกัน ค่า k คือ 4ถูกไหมครับ ค่า k คือ 4 ค่า k คือ 4 ค่า k คือ 4 ทีนี้ครับ เป็นพาราโบลาแบบหงายว่าคร่าวๆแบบนี้เนาะ ข้างๆนี้นะครับ แบบหงาย ค่า h เป็น 3 ค่า k เป็น 4 h เป็น 3 k เป็น 4 เราจะรู้อะไรครับ เราจะรู้จุดยอดนะครับ เราจะรู้จุดยอด จุดยอดคืออะไร จุดยอดคือจุดที่กราฟมันวกกลับแบบนี้ครับ ตรงนี้คือจุดยอด จุดสีแดงเนี่ยนะ ตรงนี้ครับคือจุดยอด เนาะ จุดยอดนะครับ จุดยอดก็คือคู่อันดับอะไรเอ่ย จุดยอดคือคู่อันดับ HK เนาะ คู่อันดับ 3 4 นะครับ จุดยอดคือคู่อันดับ HK คือคู่อันดับ 3 4 คู่อันดับ 3 4 นะครับ เพราะนั้นจุดยอดคือคู่อันดับ 3 4 ตอบเป็นคู่อันดับเนาะ เพราะเป็นจุดนะครับ 3 4 เมื่อมันเป็นกราฟแบบนี้ครับ เป็นกราฟหงายแบบนี้นะครับ จุดยอดคือ 3 4 ซึ่งจุดยอดตรงนี้มันมีอีกชื่อหนึ่ง ถ้าเป็นลักษณะของกราฟหงาย มันจะเรียกว่าจุด ต่ำสุดหรือสูงสุดครับ มันลงมาแบบนี้ มันลงมาข้างล่างแบบนี้ ลงมาข้างล่างแบบนี้แสดงว่าเป็นจุด ต่ำสุดครับ จุดต่ำสุด จุดต่ำสุด จุดต่ำสุดคืออะไร จุดต่ำสุดก็คือ 3 คู่อันดับ 3 4 นั่นเอง จุดต่ำสุดก็คือคู่อันดับ 3 4 นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นจุดต่ำสุดก็คือคู่อันดับ 3 4 เนาะ เป็นจุดต่ำสุดเพราะว่าเป็นกราฟหงายนะครับมาต่อ แล้วค่าอะไรครับ เมื่อมันมีจุดทำไมครับ มีจุดต่ำสุด แสดงว่าค่าที่ให้ก็จะเป็นค่าอะไรครับ ค่าต่ำสุด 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 ค่าต่ำสุดคือดูจากไหนครับ ถ้าถามถึงค่าให้ดูที่ค่า y ครับ ถ้าถามถึงค่าให้ดูที่ค่า y เนาะ ถ้าถามถึงค่าให้ดูที่ค่า y นะครับ ค่าต่ำสุดเท่ากับ 4 นะครับ ค่าต่ำสุดเท่ากับ 4 นะครับ ค่าต่ำสุดเท่ากับ 4นำค่า y มาตอบนะครับ จากนั้น สุดท้ายแกนสมมาตร แกนสมมาตรครับ แกนสมมาตร แกนสมมาตรคืออะไร แกนสมมาตรคือ ตรงนี้ครับ ที่จะสามารถพับกราฟออกมาเป็น 2 ส่วนที่เท่ากันได้ครับ แกนสมมาตรตอบค่าอะไรครับ ค่า x x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับค่า h ถูกไหมครับ แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ h เพราะฉะนั้นแกนสมมาตรเท่ากับ x เท่ากับแล้วนำค่า h มาตอบครับ x เท่ากับ 3 นำค่า h มาตอบ โอเคนะ อันนี้นะครับคือการวิเคราะห์นะครับว่าเป็นกราฟพาราโบลาแบบหงายหรือคว่ำนะครับ แล้วก็หาจุดยอดจุดต่ำสุดค่าสูงสุดต่ำสุดแกนสมมาตรนะครับ มาดูข้อถัดไปกันเลย ข้อที่2ครับข้อที่2ฟังก์ชันคือ y เท่ากับลบ4คูณกับ x ลบ5ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ นะครับ ก็อ้างก่อนนะครับ อ้างตัวฟังก์ชันกำลังสองที่อยู่ในรูปมาตรฐานก่อนนะครับ ก็คือ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k บวก k เนาะค่า a คือเท่าไหร่ครับนักเรียนก็เปรียบเทียบดูเลยค่า a คืออยู่หน้าเว็บแบบนี้ ค่า a คือเท่ากับลบ4เนาะค่า a คือลบ4ซึ่งค่า a เป็นลบ4แบบนี้แสดงว่ามันน้อยกว่า0หรือมากกว่า0น้อยกว่า0ถูกไหมครับน้อยกว่า0น้อยกว่า0ก็คือเป็นอะไรนั่นแหละเป็นลบนะครับ เมื่อน้อยกว่า0เป็นลบ วิธีการดูคือเป็นลบนะครับ เป็นลบแสดงว่าเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำครับ เป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำเป็นพาราโบลา คว่ำ เป็นพาราโบลาคว่ำนะครับวาดดูคร่าวๆไว้นิดนึงครับพาราโบลาคว่ำเป็นแบบนี้ เนาะตรงนี้เป็นจุดยอด จุดยอด ก็เป็นคู่ดับ HK ถูกไหมครับงั้นเรามาหา HK ว่าเท่าไหร่ เนาะ h ครับ h เป็นเท่าไหร่ก็ดูตัวนี้ครับ ถูกไหมตามสูตรนะครับเปรียบเทียบกันเลย h คือ5เครื่องหมายเป็นลบเหมือนกันเนาะเครื่องหมายเป็นลบเหมือนกันนะครับโอเคแสดงว่า h เป็น5ได้เลยครับ h เป็น5 h เป็น5ตอบเลย h เป็น5ค่า k เป็นเท่าไหร่มันต้องบวก k นี่นาแต่ตรงนี้บวก k มันหายไป มันต้องบวก k แต่มันไม่มีอะไรบวกอยู่นะครับซึ่งเราสามารถแต่งเติมได้ให้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับตัว รูปมาตรฐานของฟังก์ชันกำลังสองนะครับก็คือ จริงๆมันมีอะไรอยู่นั่นแหละมันมีบวกอะไรอยู่ครับ มันมีบวก0อยู่ นะครับการที่มันไม่มีอะไรบวกอยู่จริงๆแล้วมันสามารถจัดรูปใหม่หรือเขียนใหม่ก็คือบวก0อยู่นะครับเพราะฉะนั้น ค่า k ของเราคือเท่าไหร่ครับ ค่า k ของเราคือ0ค่า k คือ0ค่า k คือ0งั้นจะได้แล้วว่าจุดยอดตรงนี้ครับต้องเป็นขั้วดับ hk ถูกไหม จุดยอดต้องเป็นขั้วดับ hk ซึ่ง h เราได้แล้วว่าคืออะไรครับคือ5 k คือ0งั้นจุดยอดของเราคือขั้วดับ50ครับ คือขั้วดับ50นะจุดยอดครับ คือขั้วดับ50จุดยอดลักษณะนี้จุดยอดลักษณะนี้จุดยอดของกราฟคว่ำแบบนี้เราเรียกอีกหนึ่งอย่างว่าจุดอะไรครับ ต่ำสุดหรือสูงสุด จุด สูงสุดครับเพราะว่ามันอยู่ด้านบนสุดเนาะมันอยู่ด้านบนนะครับ เพราะนั้นก็เลยจะเป็นจุด สูงสุด เป็นจุดสูงสุดนะครับ จุดสูงสุดก็คือคู่อันดับอะไรเอ่ย คู่อันดับ50คู่อันดับ50คู่อันดับ50เมื่อมันมี จุดสูงสุด แสดงว่ามันจะต้องให้ค่าอะไรครับ ให้ค่าสูงหรือให้ค่าต่ำ มีจุดสูงสุดแสดงว่าให้ค่า สูงสุด การให้ค่าสูงสุด นะครับ ให้ค่าสูงสุด ให้ค่าสูงสุด ค่าสูงสุดให้ดูที่ค่าอะไรครับ ค่า x หรือค่า y ค่า y เนาะก็คือค่า y ในที่นี้ก็คืออะไร คือค่า k นั่นเองนะครับ ค่า k เนาะ ค่า k นะครับให้ดูค่า k เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดจะเท่ากับ 0นะครับ ค่าสูงสุดเท่ากับ 0 สุดท้ายแกนสมมาตร แกนสมมาตร ลักษณะของแกนสมมาตรคือแบบนี้เนาะ นะครับ ผ่ากลางแบบนี้ ก็จะกำหนดด้วยสมการ x เท่ากับ h ถูกไหมครับ x เท่ากับ h h ของเราคือเท่าไหร่ 5 เพราะฉะนั้นแกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับ 5 นะครับ แบบนี้เนาะ เราไม่ต้องมาวาดรูปนะครับ เราสามารถดูแบบนี้ได้เลย มาต่อในข้อที่ 3 ต่อในข้อที่ 3ข้อที่ 3 นะครับ ฟังก์ชันที่กำหนดมาให้คือ y เท่ากับ x บวก 4 ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็บวก 5 เอาละทีนี้ครับเราก็ เขียนรูปมาตรฐานของฟังก์ชันกำลังสองก่อนนะครับ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k แบบนี้ นะครับ ทีนี้มาดูค่า a ว่าค่า a เป็นเท่าไหร่ ค่า a เท่าไหร่ ปรากฏว่าเด็กๆครับไม่เห็นว่าค่า a เขียนอะไรถูกไหม ไม่เห็นจริงๆแล้วตรงนี้ไม่เขียนแสดงว่ามีเลขอะไรอยู่ แสดงว่ามีเลขอะไรอยู่ครับ มีเลข 1 อยู่ไม่เขียนแบบนี้แสดงว่ามีเลข 1 อยู่ นะครับ แสดงว่าค่า a ของเราคือ 1 นะครับ ค่า a ของเราคือ 1 ซึ่ง 1 มันทำไมมากกว่า 0 หรือว่าน้อยกว่า 0 มากกว่า 0 นะครับ 1 มากกว่า 0 1 มากกว่า 0 ซึ่งมากกว่า 0 มันคือเป็นบวกนะครับ เป็นบวก มากกว่า 0 ก็คือเป็นบวกนะครับพอเป็นบวกแสดงว่าเป็นพาราโบลาแบบไหนครับ คว่ำหรือหงาย เป็นบวกเป็นพาราโบลาคว่ำหรือหงาย เป็นแบบ หงาย เป็นแบบหงาย เป็นแบบหงาย เป็นพาราโบลาหงาย ทีนี้ครับวาดรูปเล็กๆไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อ เพิ่มความเข้าใจ เป็นพาราโบลาหงายแบบนี้ เป็นเส้นโค้งหงายแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดตรงนี้ เป็นจุดยอดนะครับ เป็นจุดยอด ซึ่งเด็กๆก็จะมองออกแล้วว่าเฮ้ยจุดยอดอันนี้มันเป็นจุดต่ำสุดด้วยถูกไหมครับ มันเป็นจุดต่ำสุดด้วยอ่ะเราก็จะสามารถหาได้จาก HK ถูกไหมคูณดับ HK ซึ่งเราก็ต้องมาหาก่อนว่าเฮ้ย h ของเราคือเท่าไหร่ k ของเราคือเท่าไหร่ ทีนี้ครับมาดูว่าค่า h ของเราคือเท่าไหร่ ค่า h เด็กๆจะตอบ 4 เลยได้ไหม ได้ไหมครับ ไม่ได้นะ ไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะตัวรูปมาตรฐานของเราหรือตัวสูตรของเราเนี่ยมันเป็นอะไรครับ เครื่องหมายมันเป็นลบ เนาะ เครื่องหมายมันเป็นลบนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยน ให้เห็นชัดนะครับ คุณครูขออนุญาตเขียนเนาะ ถ้าจะเปลี่ยนให้เห็นชัดนะ ค่า a เป็น1อ่ะ เขียนนี้เลย คูณกับ x นะครับ ตรงเนี้ยตัวโจทย์มันเป็นบวกเนี่ย จริงๆเราสามารถเขียนให้มันปรากฏอะไรได้ ปรากฏเครื่องหมายลบได้นะครับ ก็คือเป็น x ลบอ่ะ จะได้ลบเหมือนกับสูตรเนาะ จะได้ลบเหมือนกันกับสูตรนะครับ เหมือนตัวรูปมาตรฐานเนี่ยลบเหมือนกัน เนาะ แล้วต้องลบเท่าไหร่ล่ะ ถึงได้ผลลัพธ์เป็นบวก4ต้องลบเท่าไหร่ล่ะ ผลลัพธ์ถึงเป็นบวก4ต้องลบเท่าไหร่ครับ ลบลบ4ถูกไหม ก็เป็นยกกำลัง2บวก5เหมือนเดิม เห็นไหมครับ มันคือการจัดรูปครับ มันคือการจัดรูปจากโจทย์ตัวเนี้ย จัดรูปอย่างไรให้มีรูปร่างหน้าตาตรงกับรูปมาตรฐานของฟังก์ชันกำลังสอง เพื่อที่เราจะได้ทำไมครับ เปรียบเทียบ a เท่าไหร่ h เท่าไหร่ k เท่าไหร่ โอเคนะ อย่างนี้ครับ ถามว่าผลลัพธ์สีแดงที่ครูเพิ่งเขียนเนี่ย เมื่อหามาแล้วเนี่ย เท่ากับตัวโจทย์ไหม เท่านะครับ เท่ากันเลยเนาะ นั่นแสดงว่าโอเค เราก็จะได้แล้วว่า a คือ1ถูกไหมครับ เทียบกันเลย นี่ x ถูกไหม นี่ลบ อ่ะ h ของเราคือเท่าไหร่ครับ h ของเราคือลบ4 h ของเรานะครับ คือลบ4ถูกไหม ส่วนค่า k อ่ะตรงตัวเป็นบวกเหมือนกันก็คือ5นะครับ h คือลบ4ส่วน k คือ5นั่นหมายความว่าเราก็จะได้ข้อสังเกตว่าเอาละต่อไปนี้ เราไม่อยากจัดรูปเราสังเกตยังไงดี ถ้าเครื่องหมายไม่เหมือนกับรูปมาตรฐาน ถ้าเครื่องหมายไม่เหมือนกับรูปมาตรฐาน แสดงว่าตอบตรงข้ามเลยนะครับ เช่น ตัวเนี้ยมันเป็นบวก4อ่ะไม่ตรงถูกไหมเพราะในรูปมาตรฐานของเรามันคือลบถูกไหมครับนั่นแสดงว่า h ของเราก็คือลบ4อย่างนี้เลย โอเคนะ เดี๋ยวลองเจอโจทย์บ่อยๆแล้วก็จะคล่องมากขึ้นนะครับ มาดู เพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นแล้วว่าจุดยอดตรงนี้คือคู่อันดับ HK เราได้ค่า h ได้ค่า k มาแล้ว ก็ มาเขียนเลยครับ จุดยอดของเราก็คือลบ ลบ4 5ซึ่งจุดยอดตรงนี้ครับจุดยอดตรงนี้มันมีอีกชื่อหนึ่งเราจะเรียกจุดยอดของพาราโบลาหงายว่าอะไรครับว่าจุด ต่ำสุดหรือสูงสุด จุด ต่ำสุดจุดต่ำสุดนะครับจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดนะจุดต่ำสุด เป็นจุดต่ำสุดจุดต่ำสุดก็คือขั้วอันดับอะไรนั่นเองขั้วอันดับลบ4 5นั่นเอง เด็กๆจะเห็นว่า จุดต่ำสุดหรือจุดสูงสุดมันคือจุดยอดนะครับอันเดียวกันแต่จุดยอดคือเรียกโดยรวมของ รูปพาราโบลาที่เป็นจุดวกกลับตรงนี้เลยไม่ว่ามันจะหงายจะคว่ำตรงนี้เราจะเรียกว่าจุดยอดทั้งคู่นะครับแต่เมื่อใดก็ตาม ที่มันเป็นพาราโบลาหงายแบบข้อนี้ จุดยอดอย่างนี้เราจะเรียกว่าจุดต่ำสุดนั่นเองนะครับ เห็นนะต่อ เมื่อมันมีจุดต่ำสุดครับเมื่อมันมีจุดต่ำสุดมันก็จะให้ค่า อะไรเอ่ยให้ค่าสูงสุดหรือต่ำสุด จุดยอดนะลบ4 5นะครับลบ4 5เมื่อมันมีจุดต่ำสุดแสดงว่ามันก็ให้ค่าต่ำสุดจะดูค่าดูที่ค่าอะไรครับ h หรือ k คือค่า k เนาะคือนำค่า y ของคู่อันดับมาตอบนะครับก็คือเท่ากับ5เท่ากับ5แกนสมมาตรแกนสมมาตรคือแกนตรงกลางตรงนี้ผ่าครึ่งโชกแบบนี้นะครับ จะถูกกำหนดด้วยฟังก์ชัน x เท่ากับ เป็นเส้นตรงนะ จะถูกกำหนดด้วย x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ h h ของเราก็คือลบ4เพราะฉะนั้น x เท่ากับ h ลบ4แบบนี้เลย นะครับไม่ยากเนาะ ไม่ยากนะครับมาสุดท้ายตัวอย่างที่4ตัวอย่างที่4นะครับมาดูกัน ตัวอย่างที่4นะครับก็อ้างก่อนเลยว่าจาก รูปมาตรฐานของฟังก์ชันกำลังสองคือ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h กำลังสอง ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก ด้วย k แบบนี้นะครับก็มาวิเคราะห์กันครับ ค่า a เป็นเท่าไหร่เทียบดูเลยค่า a เป็น7 7เป็นบวกหรือเป็นลบพูดง่ายๆเลย7เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นบวกเนาะก็คือมากกว่า0เป็นบวก นะครับเป็นบวก ถ้าค่า a เป็นบวกแสดงว่าได้พาราโบลาคว่ำหรือหงาย หงายนะครับหงาย พาราโบลาหงายมีลักษณะแบบนี้ เห็นไหม มีจุดยอดอยู่ตรงนี้จุดยอดลักษณะนี้ให้เรียกว่าจุดต่ำสุดนะสบายถูกกำหนดด้วยคู่อันดับอะไรครับ HK เราก็ต้องมาวิเคราะห์หาว่า h เท่าไหร่ k เท่าไหร่ นะครับก็มาดู h h นี่ปุ๊บเครื่องหมายตรงกันถูกไหมครับเป็นลบเหมือนกันเลยโอเคแสดงว่า h ของเราคือ1 h ของเราคือ1ส่วนค่า k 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 ตอบ4ได้ไหม ค่า k ตอบ4ได้ไหม ไม่ได้เนาะถูกไหมครับเพราะว่า ค่า k ของเรา เครื่องหมาย ตรงกันไหมเครื่องหมายตรงกันไหม ไม่ตรงกันเครื่องหมายไม่ตรงกันแบบนี้ตอบอะไรเลยครับ -4 หรือถ้าเด็กๆต้องการให้เขียนแบบละเอียดและเห็นภาพชัดคุณครูขอเขียนแบบนี้ ก็จะกลายเป็น 7 x ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ต้องการให้ เป็นบวก k ถูกไหมครับก็บวกด้วย อะไร บวกด้วยลบ4อย่างเงี้ยเด็กๆก็จะมองเห็นแล้วว่าโอเคครับค่า k ของเราก็คืออะไรนั่นแหละ คือลบ4ถูกไหมครับเนาะซึ่งครูให้วิธีการดูแล้วล่ะเทคเล็กๆน้อยๆคือถ้าเครื่องหมาย ตรงกับสูตรก็ตรงกับรูปมาตรฐานนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยว่า h คือเท่าไหร่ k คือเท่าไหร่ แต่ถ้าเครื่องหมายไม่ตรง อย่างเงี้ยนักเรียนก็ตอบตรงข้ามเนาะก็คือหนูเห็น4ถูกไหมครับก็ต้องตอบลบ4อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ k หรือหนูจะเขียน แยกเอามาแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อความเข้าใจ เพราะฉะนั้น k ของเราก็คือลบ4โอเคจุดยอดตรงนี้ก็จะเป็น1ลบ4แล้ว แสดงว่าจุดยอดคือคู่อันดับ1ลบ4เป็นกราฟพาราโบลาหงายแบบนี้จะมีจุดต่ำสุดหรือสูงสุด จุด ต่ำสุด จุดต่ำสุด นะครับจุดต่ำสุดจุดต่ำสุดก็คือคู่อันดับ1ลบ4นั่นเอง ถ้ามันเป็นจุดต่ำสุด ถ้ามันเป็นจุดต่ำสุดแสดงว่ามันให้ค่าต่ำสุดหรือสูงสุด เป็นจุดต่ำก็ต้องให้ค่าต่ำสุดค่าต่ำสุดคือเท่าไหร่ ค่าถ้าถามค่าต่ำสุดให้ดูที่ค่า k ให้ดูที่ค่า k นะครับก็คือ ลบอะไร ลบ4เนาะหรือดูจะดูจากคู่ดับนี้ก็ได้ครับไม่ต้องไปดูไกลถึงตรงนู้นก็ได้ นะ แกนสมมาตร สุดท้ายครับแกนสมมาตร แกนสมมาตรคือเส้นตรงนี้ถูกกำหนดด้วย x เท่ากับ h นะครับ h ของเราคือเท่าไหร่ 1 เนาะเพราะฉะนั้นแกนสมมาตรก็จะเท่ากับ x เท่ากับ 1 นั่นเอง นะครับอันนี้คือลักษณะของการหาจุดต่ำสุดหรือว่าจุดสูงสุดค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดแล้วก็แกนสมมาตร ของฟังก์ชันกำลังสองที่มีรูปร่างหน้าตาเป็นพาราโบลาโดยที่เราไม่ต้องวาดกราฟนะครับโดยที่เราไม่ต้องวาดกราฟ โอเคนะถ้าอย่างไงเด็กๆก็สามารถตรวจสอบคำตอบหรือความถูกต้องได้จาก การวาดกราฟดูนะครับด้วย GSP หรือ GeoGebra ก็แล้วแต่โอเคนะครับถ้าอย่างไงก็วันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ